นี่อันที่9นะรูปราคะ คือความติดใจยินดีอยู่ในอารมณ์ของรูปฌาน คือเวลาเราทำสมาธิไปเนี่ยนะอันนี้ขอฝากเอาไว้เลยพอทำสมาธิไปทำสมาธิไปเนี่ยใจมันก็จะหยุดใจมันก็จะนิ่ง พอมันหยุดนิ่งถูกส่วนก็ดวงสว่างใส ของปฐมมรรคก็เกิดขึ้นติดอยู่ที่ศูนย์กลางกายแล้วมันชุ่ม ชื่นใจ เกิดมาไม่เคยเป็นสุขเท่ากับเมื่อถึงดวงปฐมมรรคอย่างนี้เลย เมื่อก่อนเป็นเด็กๆได้ขนมหวานๆได้ไอติมอร่อยอร่อยเนี่ยมันชื่นใจแต่ความชื่นใจนั้นมาเทียบกับการ เดี๋ยวนี้เข้าถึงปฐมมรรคก็เทียบกันไม่ได้ แม้เมื่อก่อนนี้ไม่มีคนรักพอได้คนรักที่ดีก็มันชื่นใจถึงอย่างนั้นก็ไม่ชื่นใจเท่ากับถึงปฐมมรรค ได้สมบัติจักรพรรดิมา ได้สมบัติจักรพรรดิมาเป็น พอที่เป็นสมบัติที่พอจะเลี้ยงคนทั้งโลกได้เลย ถึงอย่างนั้นก็ไม่ชื่นใจเหมือนอย่างกับเข้าถึงปฐมมรรคอันนี้นี่ยกตัวอย่าง ปฐมมรรคก็คือปฐมฌานนั่นเองนะ เข้าถึงปฐมฌานฌานที่หนึ่งทุติยฌานฌานที่สองฌานที่สามฌานที่สี่ไปเลย ได้ถึงฌานอย่างนี้แล้วเนี่ย มันเป็นความสุขอย่างยิ่งอันนึงใช่ แล้วก็คนทั่วไปก็ไม่ใช่ว่าจะได้กันง่ายๆเพราะฉะนั้นใครได้เนี่ยมันก็เป็นความสุขอย่างชนิดที่เงินเป็นพันพันล้านซื้อไม่ได้นั่นแหละ มีทองมีเพชรนิลจินดามากองเป็นภูเขาก็เอามาแลกกับปฐมมรรคนี่ก็แลกกันไม่ได้ ทุกคนจะต้องทำเอาเองมันเป็นสุขจริงๆแต่ว่า ความสุขที่ยิ่งไปกว่านั้นมันยังมีอยู่ ทีนี้พวกนักปฏิบัติเนี่ยไม่เฉพาะเรา แม้พระสัมมาสัมพุทธเจ้าของเราเองนี่แหละ พบอดีต พบในอดีต ก็ พอทำมาถึงปฐมฌานอย่างนี้หรือได้ปฐมมรรคอย่างนี้ ก็นึกว่านี่มันที่สุดแล้ว นี่ดีที่สุดแล้วโอ้ย หลงเข้าใจเลยว่านี่แหละคือนิพพาน เพราะตอนนั้นกิเลสมันดูเหมือนอย่างก็ว่าหมด ความจริงมันหมดแต่กิเลสหยาบกิเลสกลางแต่ละเอียดละเอียดมันยังไม่หมดหรอก นะไม่รู้ พวกฤาษีชีไพรก็เหมือนกันพอฝึกมาสมาธิมากเข้ามาเข้า จนกระทั่งได้ปฐมฌานขึ้น แหมเป็นสุขเหลือเกินใจเนี่ยชุ่มชื่นจะ จะมองไปทางทิศใดนี่มันมองมีความรู้สึกเลยเหมือนคนทั้งโลกมันเป็นญาติเราเป็นลูกเป็นหลานเป็นเหลนเรา มีความรักใคร่ปราณีสงสารอยู่ในตัวเสร็จ ความคิดร้ายไม่มีเลยใช่ แล้วก็ยังแถม ถ้าต้องการจะมีอิทธิฤทธิ์อะไรก็สามารถจะแสดงได้โดยอาจจะอาศัยของอารมณ์ในฌานอย่างเนี้ย แต่ว่า ยิ่งกว่านี้มันยังมีอยู่เขาหมดพอหลงพอใจอยู่แค่นี้ ก็ เลยไม่ได้ทำให้มันรุดก้าวหน้าไปอีกยกตัวอย่างก็แล้วกัน ท่านที่นั่งอยู่นี่แหละบางคนจะเริ่มเป็นละ คือพอนั่งไปแล้วแหมเป็นดวงสว่างใส ผุดขึ้นมา บางทีก็ลอยอยู่ข้างหน้าบางทีก็ลอยอยู่ที่ศูนย์กลางกาย เห็นแล้วก็ชื่นใจก็เลยเอาแต่นั่งมองอยู่งั้นชื่นใจ เลยมันไม่ก้าวหน้า ก็ติดอยู่นั่นแหละ ติดอยู่นั่น พวกฤาษีชีไพร หรือพระอาจารย์หลายๆท่านอย่าให้เอ่ยชื่อเลยพระอาจารย์ในเมืองไทยหลายๆท่าน ซึ่งมีคนเล่าลือกันว่าเป็นพระอรหันต์ ก็ได้ไปเจอไปคุยกับท่านไปสัมผัสกับท่านมา ไปเจอเข้าไปแล้วอ้าวตายจริง ท่านไม่ใช่พระอรหันต์หรอกเพราะธรรมกายท่านยังไม่รู้จักเลย แต่ว่าท่านได้ดวงสว่างของปฐมมรรคเนี่ยแล้วเข้าใจว่านั่นหมดกิเลสแล้วเป็นพระอรหันต์แล้วท่านก็ภูมิใจชื่นใจอยู่ของท่านอย่างนั้นแหละ แล้วท่านก็มีอิทธิฤทธิ์มีปาฏิหาริย์พอสมควรจากการที่ท่านได้ปฐมฌาน เพียงแค่ปฐมฌานเท่านั้นเอง ท่านก็หลงว่าท่านได้พระนิพพานแล้วก็ เรามันพระเด็กๆไอ้จะไปเตือนท่านท่านก็คงไม่เชื่อหรอกเพราะท่านก็อายุ70 80บางองค์ก็90เข้าไปแล้ว จนใจเตือนไม่ได้ เพราะฉะนั้นท่านก็เลยติด รูปราคะอยู่เนี่ยหมดเป็นชาติหนึ่ง แต่ถึงอย่างนั้นก็ยังดี ยังอุตส่าห์มีรูปฌาน มาให้ติด ไอ้พวกเราที่มีอะไรให้ติดอยู่นี่นะยังไม่มีอะไรให้ติดเพราะฉะนั้นทำสมาธิไปเถอะ ได้รูปฌานแล้วมีรูปฌานติดก็ยังดีเรานี่มันมีแต่ขี้ตานะติดยังไม่ได้อะไรเลยใช่เพราะฉะนั้นรีบฝึกเข้านะไม่ต้องกลัวหรอกแหม ถ้าฝึกมากเดี๋ยวฉันก็ไปติดแค่รูปฌาน ให้รูปฌานมีติดก็ยังดี นะทำไป ค่อยๆทำไปอย่าขี้เกียจ อันที่10นั่นก็อรูปราคะ คือพอฝึกมากเข้ามากเข้าได้รูปฌาน ซึ่งก็เป็นความสุขที่ดีเยี่ยมเลยคนในโลกนี้ยากที่จะได้ ขั้นฝึกต่อไปอีก เอาใจเนี่ยพอได้ปฐมมรรคแล้วฝากเอาไว้เลยนะ พอเห็นปฐมมรรคเป็นดวงสว่างใสอยู่ศูนย์กลางกายแล้วอย่าติดอยู่แค่นั้น ให้เอาใจนะสอดเข้าไปกลางดวง เหมือนอย่างว่าดวงปฐมมรรคเหมือนอย่างกับว่าเป็นดวงแก้วกลมๆสักดวง แล้วดวงแก้วมันก็จะมีศูนย์กลางให้เอาใจสอดเข้าไปในศูนย์กลางอะไรสมาธิจะก้าวไปเรื่อยๆจากปฐมฌานไปทุติยฌานไปตติยฌานไปจตุตถฌาน ในที่สุดจะเข้าถึงอรูปฌานมันจะค่อยเข้าไป มันค่อยเข้าไปได้เองนะ ถ้าเราเอาแต่มองดูทั้งดวงมันจะไม่ก้าวหน้า เหมือนอะไรเหมือนเรามีแว่นขยายอยู่อันหนึ่ง แว่นขยายเมื่อตอนเด็กๆเนี่ยเราเคยเอามารับแสงแดดนะเอามารับแสงแดด แล้วก็มันก็เป็นดวงอยู่ถ้าดวงมันยังโตอยู่เราเอาไปเผากระดาษกระดาษก็ไม่ไหม้หรอก แต่ว่าถ้าเรารวมแสงให้เหลือเล็กเท่าปลายเข็มหมุดเดี๋ยวถ้าควันไหม้กระดาษขึ้นมาแล้วเดี๋ยวไฟติดขึ้นมา พอเราได้ดวงปฐมมรรคเป็นดวงสว่างแล้วก็อย่ามองทั้งดวง เอาใจสอดพูดง่ายๆโฟกัสนะขอใช้ศัพท์คำนี้แหละนะโฟกัสหรือเอาใจสอดเข้าไปในดวงปฐมฌานนั่นนะ แล้วก็ทุติยฌานตติยฌานจตุตถฌานมันก็จะค่อยๆเริ่มเกิดตามมาลำดับลำดับ จนกระทั่งเข้าถึงอรูปฌานนะ เข้าถึงอรูปฌานค่อยๆทำไป บางคนพอถึงอรูปฌานแล้วถ้าเป็นกายก็เข้าถึงกายอรูปพรหมแล้วก็เลยไปพอใจอยู่แค่นั้นเหมือนใคร เหมือนอาลาดาบทอุทกดาบทครูเก่าของเจ้าชายสิทธัตถะ ก็ไปภูมิใจว่าโอ้ยเรานี่มาถึงที่สุดแล้ว พอได้อรูปฌานก็นี่แน่คือนิพพาน หลงเข้าใจผิดอย่างนั้นแล้วท่านก็พอใจอยู่แค่นั้น ส่วนเจ้าชายสิทธัตถะนะ ฝึกมาเยอะข้ามภพข้ามชาติมาเยอะพอมาถึงอรูปฌานอย่างอาจารย์อาลาดาบทอุทกดาบทเขามันรู้อยู่ในใจว่ายิ่งกว่านี้มันยังมี ก็ไม่หยุดอยู่แค่นั้นเอาใจสอดเข้าไปศูนย์กลางของอรูปฌานอีก ในที่สุดเลยเข้าถึงธรรมกายเลยหน้าอาจารย์ไปนี่ คนมีปัญญานะทำอย่างนี้ คือไม่ติดเน พอใจแค่อรูปฌาน ถามว่าไอ้การติดพอใจในอรูปฌานนี้เป็นกิเลสไหม เป็นกิเลสชนิดว่ามันเป็นธุลีที่เรามาพูดกันวันนี้เป็นกิเลสละเอียดละเอียดจ้ะ แต่ว่าเอาไว้ก็ไม่ได้เอาไว้แล้วมันก็ขวางทาง ขวางทางมรรคผลนิพพานขวางทางปัญญาของเรา มันจะต้องเจาะผ่านเข้าไปให้ได้ กามราคะ รูปราคะ อรูปราคะ เป็นกิเลสละเอียดละเอียด ต่อไปข้างหน้านี้ช่วยโน้ตเอาไว้เลย ว่าถ้าเรามาถึงสิ่งเหล่านี้แล้วนะ จะมาถึงดวงปฐมมรรค จะมาถึงกาย กายทิพย์ กายพรหม กายอรูปพรหมก็ตาม เมื่อถึงสิ่งเหล่านี้แล้ว อย่าใจอย่าหยุดนิ่งอยู่เพียงแค่มองอยู่เท่านั้น อย่าหยุดนิ่งแค่พอใจแค่นั้น แต่ให้เอาใจสอดเข้าไป ในศูนย์กลางของกายเหล่านี้ สอดเข้าไปศูนย์กลางของดวงธรรมเหล่านี้ แล้ว พวกรูปราคะ อรูปราคะต่างๆ มันจะหลุดไป จะทำให้เราเข้าถึงธรรมกายต่อไปข้างหน้าได้ อันนี้ขอฝากไว้ตั้งแต่ต้นมือ